ทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลธรรมดามันจะต้องยื่นภาษียังไง สวัสดีครับพี่น้อมแท็กสังหน้อมครับคลิปนี้เรายังอยู่ที่ซีรีส์ยื่นภาษีออนไลน์เหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของคนทําธุรกิจกันบ้างครับหลายคนเนี่ยทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลธรรมดามันจะต้องยื่นภาษียังไงยื่นแบบไหนและมีอะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับคลิปนี้จะสรุปทุกอย่างให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตาัง้งแท็กสังหน้อมแล้วไปฟังกันเลยครับหลายคนเนี่ยเวลาพูดถึงคําว่าทําธุรกิจเนี่ยก็จะมีคําถามต่อมาครับว่าเฮ้ยทำธุรกิจแล้วต้องเสียภาษีอะไร พี่หนอมแบ่งแบบง่ายๆให้ฟังก่อนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3มหมวดครับหมวดแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษีเงินได้ซึ่งภาษีเงินได้นั้นน่ะจะขึ้นอยู่กับรูปแบบของธุรกิจว่าเป็นรูปแบบไหนระหว่างบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลถ้าเป็นบุคคลธรรมดาครับก็จะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาส่วนถ้าเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลก็จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลน,นั่นเองครับอีกตัวหนึ่งครับในเรื่องของแวดครับหรือว่าภาษีมูลค่าเพิม่มอัันนีี้้้เ่่ยยยยจะกกววขขออองบดดาาาหรรืไ ยอดขายหรือรายได้คืออะไรนะครับก็คือสิ่งที่เราได้รับมาก่อนจะหักต้นทุนทุกอย่างเลยแล้วก็เอามาคิดเป็นฐานครับว่าถ้าเกิดทําธุรกิจที่ไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มและมีรายได้1.8ล้านบาทขึ้นไปนะครับในระหว่างปีถ้าเกิดถึงล้านแเรามีหน้าที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องครับแล้วก็เสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าแวนเจ็ดตด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของภาษีมูลค่าเพิ่มเต็มไปหมดเลยใครอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ศึกษษาาาาาในนนคลลิปปซีีีีีรรสสภทททท่่พ่พอออมเเเยยํไไวว้้้ดดัตุ็ืงงข อนืนอกจากภาษีเงินได้แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยจริงๆแล้วมันมีภาษีอื่นมากมายเลยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีที่นสิงปลูกสร้างภาษีป้ายหรือว่าอาจจะเป็นภาษีที่เกี่ยวข้องกับการทาธุรกิจครับอย่างเช่นภาษีัางด้จ่ายซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของภาษีเงินได้แต่มันเกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินไอ้พวกนี้เนี่ยพี่หนอมขอรวมไปในกลุ่มภาษีอื่นแล้วกันดังนั้นโดยสรุปนะครับสรุปอยู่2เรื่องนะครับหนึ่งคือภาษีเงินได้เกี่ยวข้องกับรูปแบบส่วนแหวเกี่ยวข้องกับยอดขายถ้าถึงแล้้้้้้้้ววไไม่่่่ดดรรรรัับบยกกกเนนนตตตอออองงงงจจถถููคคคีีืสิิททําธุแล็ ว่า2ตัวนี้เนี่ยเป็นประเด็นสําคัญมากๆเลยซึ่งในคลิปนี้ครับเราจะพูดในประเด็นของภาษีเงินได้และเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองครับพูดถึงภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต้องทบทวนวิธีการคํานวณกันสักหน่อยนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยจะคํานวณด้วย2วิธีมาเปรียบเทียบกันครับวิธีทางซ้ายเรียกว่าเงินได้สุทธิแล้วก็วิธีทางขวาเรียกว่าเงินได้พึงประเมินครับสองวิธีนี้เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันว่าวิธีไหนคํานวณแล้วได้ภาษีสูงกว่าให้เสียภาษีตามวิธีนั้นครับโดยปกติเราม มากกว่าจากการคำนวณโดยเอารายได้ที่เรามีหักด้วยค่าใช้จ่ายที่กฎหมายกำหนดแล้วก็หักด้วยค่ารถจอดครับออกมาเป็นเงินได้สุทธิเท่าไหร่เนี่ยเอาไปคูณด้วยอัตราภาษีซึ่งอัตราภาษีที่ว่านี้นะครับมันเพิ่มขึ้นตามจำนวนเงินได้สุทธิที่เพิ่มขึ้นครับดังนั้นใครที่เป็นบุคคลธรรมดาและคำนวณออกมาได้เงินได้สุทธิมากนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสเสียภาษีมากแล้วก็แพงกว่าคนอื่นเพราะอัตราภาษีมันขยับเพิ่มขึ้นนั่นเองครับทีนี้คนทำธุรกิจนะครับที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้จดบริษัทไม่้นนวีปเ็ตั3 ตามวิธีการคำนวณเงินได้สุทธิเลยอันดับแรกคือรายได้หรือว่าเงินได้สิ่งที่เราได้รับจากธุรกิจเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเงินได้ประเภทไหนตามกฎหมายซึ่งผลของการที่เรารู้ว่าเป็นเงินได้ประเภทไหนตามกฎหมายครับมันจะสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายครับรายได้ที่เรารู้ว่าเป็นประเภทไหนเนี่ยมันจะหักค่าใช้จ่ายได้แตกต่างกันดังนั้นพอคุณรู้รายได้แล้วคุณจะกําหนดวิธีการหักค่าใช้จ่ายได้ครับซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันจะกาหนดวิธีการหักค่าใช้จ่ายไว้ิอีวิธีวิธ ของรายได้วิธีนี้จะง่ายโดยไม่ต้องเก็บพวกแบบเอกสารต่างๆเลยรู้ว่ามีรายเท่าไรเอาเปอร์เซ็นต์คูณได้เลยสามารถเป็นค่าใจ่ายใ,ในการคำนรวมภาษีได้กับวิธีหนึ่งครับก็คือสาหรับคนทาธุรกิจแล้วจริงจังเนี่ยมีรายจ่ายจริงที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยอันเนี้ยจะต้องเก็บเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับรายได้แล้วก็มีการทําบัญชีรายจ่ายแบบชัดเจนเพื่อให้ข้อมูลของค่าจ่ายที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดสามการกตรวจสอบเนี่ยรายละเอียดตรงนี้จะมากกว่ารวมถึงเวลายื่นภาษี ท้ายครับที่เกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าค่าลดหย่อนครับตัวค่าลดหย่อนเนี่ยในแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับว่านโยบายรัฐปีนั้นเป็นแบบไหนเป็นยังไงบ้างซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะดีไซน์หรือว่าวางแผนลดหย่อนภาษีแบบไหนนั่นเองครับทีนี้พอเรารู้จักทั้ง3ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวไปเลยครับว่าแต่ละตัวในมุมของคนทาธุรก,กิจที่เป็นบุคคลธรรมดาต้องเข้าใจอะไรแบบไหนบ้างครับตัวแรกนะครับคือเเงงินนนนไไดด้ัโปปกกลุ่่่มมททจจีีะะ็็ 5้าหอย่างค่าเช่าเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยในคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่หนอมทําไว้นะครับส่วนวิชาชีพหรือรับเหมาเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ทํางานโดยตรงเลยซึ่งถ้ามันไม่เข้าห6าแล้วนะครับแปลว่าธุรกิจของเรานะครับจะถูกตีความเป็นเงินได้ประเภทที่8ครับซึ่งมันจะสัมพันธ์กับค่าใช้จ่ายที่เป็นเหมาหรือจริงในประเด็นสําคัญอยู่เรื่องหนึ่งครับนั่นคือเราจะหักยังไงให้ถูกต้องครับคำว่าหักให้ถูกต้องเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับในส่วนของการหักค่าใช้จ่ายให้ถูกต้องเนี่ยสิ่งที่อยาก้ดคไ่็งงไแ แค่ประเภทเท่านั้นซึ่งเราต้องรู้ก่อนครับว่าไอ้รายได้หรือเงินได้ที่เรามีที่เข้าประเภทที่8เนี่ยมันอยู่ใน4 3ประเภทที่กฎหมายเขากำหนดให้หักเหมาได้หรือเปล่าดังนั้นไอ้คำว่าหักเหมา60%ได้หรือหักจริงก็ได้เนี่ยมันใช้ได้แค่กับรายได้ในกลุ่ม43ประเภทที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้นครับถ้ารายได้ของเราที่มีเนี่ยไม่เข้า4 3ประเภทนั้นแปลว่าเราจะหักได้แต่ค่าใช้จ่ายจริงอย่างเดียวครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับใครที่ไม่เข้า13ประะเภทจหักไดสี่สิวสาเอ๊ะเภทจะหัก มันมีอะไรบ้างนะครับพี่หนอมแนะนําให้ดูเพิ่มเติมในกฎหมายชื่อว่าพระราชกิจสฎิการฉบับที่11นะครับมาดูตรงที่มาตรา8ตรงนี้นะครับมาตรา8เนี่ยเขาจะบอกว่ามีอะไรบ้างที่สามารถหักค่ายจ่ายแบบเหมา60%ได้นะครับตรงนี้คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ43ประเภทที่ว่ามานั่นเองครับก็มานั่งไล่ดูเลยครับตั้งแต่ข้อ1ไปจนถึงข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่4 3ครับแต่ตรงนี้นะครับถ้าเราเกิดเรามาลองไล่ดูนะครับก็จะเห็นว่าอู้มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนข้อที่สามนี่ นักแสดงละครหรือว่านักแสดงสาธารณะนะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับเป็นข้อ4 3านั่นเองสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรนะครับสำหรับคนทำธุรกิจครับถ้าคุณรู้ว่าเงินได้ที่คุณได้เป็นประเภทที่8สิ่งที่คุณต้องรีบเช็คเลยก็คือว่ามันอยู่ใน4 3ประเภทในมาตรา8เมื่อกี้หรือเปล่าถ้ามันไม่อยู่ใน4 3ประเภทนั่นแปลว่าคุณมีหน้าที่ต้องเก็บ หลักฐานค่าใช้จ่ายทั้งหมดอันนี้คือสิ่งสําคัญแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในสีสาประเภทคุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะหักเหมาหรือว่าหักค่าใช้จ่ายตามจรงิงพอหมดจะค่าใช้จ่ายเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับนั่นคือรายการค่ารถหย่อนครับแต่ว่ารายการค่ารถหย่อนเนี่ยไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับใครสนใจเรื่องค่ารถหย่อนเพิ่มเติมเนี่ยแนะนาให้ไปดูในซีรีส์ค่ารถหย่อนครับก็จะทําให้เข้าใจรายการรถหย่อนต่างๆมากยิ่งขึ้นครับหรือว่าจะเช็คในรายการค่ารถหย่อนภาษีประจําปีพองห้ารหกสี่ก็ได้าครับก็จะพอรดาไปูตัวอย่างแล้วก็ไปดูเมนูการยารรืานนีีทม ไซต์กรมสามปรกรบกันต่อเลยครับมาดูที่ตัวอย่างก่อนนะครับตัวอย่างข้อมูลการยืนภาษีเนี่ยพี่หนอมแบ่งให้3อย่างครับนั่นคือนายบักหนอมมีรายได้ต่อไปนี้อันดับแรกมีรายได้จากการขายของออนไลน์จํานวน1ล้านบาทอันที่2นะครับมีรายได้จากร้านอาหารนะครับมีรับคนละครึ่งด้วยมีรายได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรืออื่นๆเนี่ยรวมกันทั้งหมดคือ5 0,000นบาทแล้วก็อันสุดท้ายนะครับรายได้ประเภทที่3เป็นยูทูบเบอร์นะครับได้ค่าโฆษณาด้วยเนี่ยที่เขาแบ่งมาให้ทุกๆเดือนเนี่ยทั้งปีได 5, ตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะกลับมาที่เรื่องของเราฮะในส่วนของ3ตัวนี้นะครับแปลว่าเราต้องรู้ว่าแต่ละอันเป็นเงินได้ประเภทไหนครับถ้าย้อนมาดูตรงหน้านี้ครับจะเห็นว่าจาก3อย่างที่พูดมาเนี่ยมันไม่เข้า5 6 7แน่ๆครับแปลว่าทั้ง3ตัวนี้คือเงินได้ประเภที่8สิ่งต้องรู้ต่อคืออะไรก็ต้องรู้ว่ามันจะค่าจ่ายได้แบบไหนยังไงบ้างครับมาเช็คที่กิจสิการฉบับที่11ให้เห็นภาพกัน,นชัดๆไปเลยนะครับข้อดี่ครับที่เขียนว่าการขายของที่ระบุไว้ในข้ออื่นซึ่งผู้ขายไม่ได้เป็นผู้หาข้ไ คือเราซื้อมาขายไปแปลว่าเราสามารถเลือกหักได้ครับว่าจะหกักเหมา60%หรือห,กหักค่าใช้จ่ายตามจริงครับดังนั้นแปลว่ารายได้ส่วนแรกที่เป็นขายของออนไลน์ถ้าเป็นซื้อมาขายไปเลือกได้แล้วว่าจะเหมาหรือว่าจะค่าใช้จ่ายตามจริงทีนี้มาอีกตัวหนึ่งที่เป็นขายอาหารครับร้านอาหารคนละครึ่งครับถามว่าเข้าเงื่อนไขอะไรนะครับมาดูตรงนี้ครับข้อ7นะาาาก,าการทํากิจการโรงแรมหรือพัตคารหรือการปรุงอาหารหรือเครื่องดื่มจาหน่นายเนี่ยหักได้ร้อยละหกสนั่นแปลว่าในกลุ่มของร้านขายอาหารคนละครึ่งมเมื่อกี้ก็สามารถหกักเหมา60%ก็ไไดด้้้หรรือออว่่่่าาาจจจกกกกคใตมมิงง็็็ันนนนีีเปลุึ ที่สามารถเลือกได้ว่าจะเหมาหรือจริงครับส่วนตัวสุดท้ายครับคือยูทูบเบอร์ครับอันนี้บอกตรงเลยครับนะนั่งไล่ดูเลยครับใน4 3มข้อไม่เข้าเงื่อนไขสักข้อหนึ่งครับนั่นแปลว่าในเคสของยูทูบเบอร์จะต้องหักค่าใช้จ่ายจ,จริงเท่านั้นไม่สามารถเลือกหักเหมา60%ได้นั่นเองครับเรรู้ว่า2ตัวแรกหักเหมาได้แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยหักได้เฉพาะตามจริงเนี่ยถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่พร้อมตเตรียมมาแต่ปีที่แล้วเรียบร้อยเนี่ยจนรู้ว่าแต่ละตัวมีค่าใช้จ่ายจ,จริงเท่าไหร่เนี่ยเราจะสามารถเอ้ย,เย,เอยีรมมูตขล เรียบร้อยเลยว่าเรารู้ค่าใช้จ่ายจ,จริงเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่าขายคองเนี่ยมันมีต้นทุนจริงอยู่ที่8ปดแสนถ้าหักเหมาเนี่ยมาอยู่ที่แค่ห0 0สนเท่านั้นดังนั้นแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้เลือกหักจริงน่าจะคุ้มกว่าก็ต้องไปดูว่าเอ้เรามีการเตรียมข้อมูลหรือว่ามีรายละเอียดพร้อมจริงๆหรือเปล่าถ้าพร้อมหักจริงอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าครับส่วนขายาหานี่ขายห้าแสนก็จริงครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายจ,จริงเนี่ยอยู่ที่สองแสนห้าแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นดังนั้นในเคสนี้เนี่ยเลือกหักเหมาหกสิก 3, เแบเบป ว่าในประเภทย่อยๆที่เรามีเนี่ยมันสามารถเลือกหักค่าจ่ายแตกต่างกันไปได้นะครับไม่จําเป็นต้องเหมาทั้งหมดในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจริงทั้งหมดในกลุ่มเดียวกันในแต่ละกลุ่มย่อยสามารถเลือกของใครของมันได้แล้วก็วิธีการหักค่าจ่ายเหมาหรือจริงเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนได้ทุกปีนะครับปีนี้อยากหักเหมาปีหน้าอยากหักจริงปีต่อไปอยากหักเหมาเหมือนเดิมแบบนี้ก็สามารถทําได้ครับเป็นการเลือกในแต่ละปีขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนแล้วก็เหมาะกับแบบไหนมากกว่านะครับอันนี้เป็นการต แสนก็จริงนะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนในการจ้างคนมาตัดจางานหรือต่างๆเนี่ยมันมีถึง4ี่แสนห้าและเรามีข้อมูลรายจ่ายจริงแบบนี้เนี่ยในส่วนของ5้าแสนตรงนี้ครับที่ได้มาเราก็ใช้ได้แค่ค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้นแต่เราต้องมั่นใจครับว่า4ี่แสนห้าที่เราจ่ายไปมีหลักฐานครบมีการทาบัญชีมีรายละเอียดครบถ้วนเพื่อที่ว่าเวลายืมภาษีจะได้ไม่เป็นปัญหานั่นเองครับเอาละครับมารูทั้งหมดตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมายื่มภาษีกันที่เว็บไซต์กร,รกรมสรรพากรกันต่อเลยครับมาที่หน้ายืมภาษีนะครับอันนี้เราเข้า าสู่เมนูรายได้นะครับในฝั่งของเงินได้ประเภที่8ครับก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ครับเงินได้จากการทําธุรกิจนี่คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ในประเภทธุรกิจตรงนี้นะครับเราสามารถใส่แยกกันแต่ละรายการได้นะครับผมเริ่มจากตัวแรกก่อนคือขายของออนไลน์นะครับก็คลิกประเภทธุรกิจครับต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มที่หักเหมาได้เนี่ยมันจะมีลิสต์ให้เลือกตรงนี้เลยนะครับก็คือ4ีสาประเภทเมื่อกี้ถ้าเกิดใครขี้เกียจไปดูในกิจสติการฉบับที่สิบเอ็ดสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับขายของครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับการขายรับซ ได้ของเราเมื่อกี้คือ1ล้านเนาะเราก็ใส่1ล้านเข้าไปครับแล้วก็ภาษีค่า้จ,จ่ายปกติเนี่ยขายของไม่มีใครหักภาษีอยู่แล้วดังนั้นตรงนี้ใส่ศูนย์ได้เลยนะครับการหักค่า้จ่ายครับเลือก2ทางครับระวางหักแบบเหมาก,กับหักค่า้จ่ายตามจริงซึ่งในเคสเมื่อกี้เนี่ยถ้าจําได้เหมามันจะได้แค่หกแสนถูกไหมครับแต่ว่าค่ายจ่ายจริงของเราคือแปดแสนซึ่งหักค่ายจ่ายตามจริงนะครับตรงนี้ก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ของเราคือแปดแสนเนาะเราก็ใส่แปดแสนเข้าไปเลยครับพอใส่แปดแสนขึ้นไปครับเมนูมันจะม เพิ่มว่าแปดแสนที่ว่ามันมาจากอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นการซื้อมาขายไปเริ่มจะมีรายละเอียดของสต็อกเนี่ยแปลว่าเราต้องมีข้อมูลครับอันนี้สมมุติแบบง่ายนะครับสมมุติว่าถ้ามันมีสินค้าคงเหลือยกมาอ่าหนึ่งแสนแล้วก็ระหว่างปีนะครับซื้อไปเพิ่มเติมอีกสักหกแสนเท่ากับตอนนี้มี7จ็ดแสนแล้วเนาะแล้วก็ปลายปีไม่เหลือเลยแล้วกันนะเป็นศูนย์ก็แปลว่าตอนนี้ในส่วนของต้นทุนมีอยู่เจ็ดแสนแต่ว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราเรามีแปดแสนถูกไหมครับเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยอ๋อมันมีค่าใช้จ่าย เรากอโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะมาจากไหนมันมั่วไม่ได้นะครับมันแปลว่าเราต้องทําข้อมูลบัญชีรรายจ่ายพอที่เราจะกรอกข้อมูลตรงนี้ได้ไม่งั้นถ้าเรากลอกมั่วไปให้มันตรงกันอ่ะกรอกให้มันเยอะๆเ,เข้าไปก่อนวันไหนที่สัมภาระมาตรวจสอบแล้วเจอว่าเรากรอกไม่ถูกต้องหรือว่าข้อมูลมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงสิ่งที่เป็นปัญหาต่อคือว่าเราจะบอกว่าเอ้ยขอกลับไปหักแบบเหมา60%ไม่ได้นะครับเขาจะยึดตามข้อมูลที่เรามีเลยและถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเกิดคุณกรอกมัก่วกรอกผิดแล้วปรากฏว่ายอดจริงๆทีีี่่่่คคุุณณมมมมมไไหลลักฐาาาาเยแวจะสรถ หักต้นทุนได้นะก็กลายว่าเป็นศูนย์ซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าใครหลายคนอาจจะเลือกหักเหมาเพราะว่ามันง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่านั่นเองครับอันนี้คือกลุ่มแรกนะครับขายของออนไลน์จบไปแล้วถ้ายังไม่หมดนะฮะเราเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับยังไม่พอนะครับเรามีกลุ่มที่2เพิ่มเข้าไปกลุ่มที่2มีอะไรนะครับถ้าเป็นขายอาหารนะครับเหมือนเดิมครับเราก็มาดูกลุ่มขายอาหารของเราอาหารนี่อยู่นี่นะครับกิการโรงแรมร้านทั้งหมดของเรา5 0 0 0 0นดูไหมครับแล้วก็เราไม่ถูกหักภาษีรายจ่ายก็ก่อศูนย์ส่วนการเลือกหักอันนีี้้เเเเาาาาลลกกหมม็็60ะบบบจจจง่ยยยยยแป๊ดดวตสุท ครับยูทูบเบอร์ครับส่วนยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับถ้าไม่มีนะครับมันจะไม่ได้อยู่ใน43ประเภทนี้สิ่งที่ต้องกรอกก็คือมากรอกนี่ครับรายลดเอีอื่นแล้วก็บอกว่าเป็นใครนะครับเป็นอะไรนะฮะฉันเป็นยูทูบเบอร์ฮะกรอกไปด้วยความภูมิใจฮะยูทูบเบอร์ครับเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับห้าแสนแล้วก็ภาษีรายได้จ่ายนะครับไม่มีเนาะแล้วก็เลขผู้จ่ายเงินได้ก็ไม่มีเห็นไหมครับทีเนี้ยพอเป็นรายได้อื่นปั๊บมันจะไม่เลือกหกสิบเปอร์เซ็นต์ละเราจะต้องหักค่าใช้จ่ายตามจรงนน้เ็ ค,คือเราหักจริง2อันเนาะสี่แสนกับ8ปดแสนรวมกันเป็นล้านสตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้นมาละสมมุติว่าผมบอกว่าอุ้ยสี่แสนห้าจริงๆไม่มีอะไรเลยมันเป็นคือค่าตัดค่าจ้างตัดนะครับน้องน้องคนตัดกำนดแล้วนะครับสมมุติค่าจ้างตัดวิดีโอนะครับก็ใส่รายละเอียดไปสี่แสนสมมุตินะครับจริงๆถ้ามันมีมากกว่านี้หรือมีรายละเอียดมากกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องกรอกเข้าไปให้ครบถ้วนเนาะเมื่อกล่องนี้เรียบร้อยนะครับทั้ง3ตัวนะครับมีรายได้ค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกครับพอกดบันทึกเรียบร ส่วนนี้เราก็จะไปกรอกเรื่องของค่ารถยนตนละทีนี้ในเคสนี้ผมไม่ได้กรอกค่ารหยนอนอะไรเพิ่มเติมแล้วกันนะครับเพื่อว่าให้ง่ายต่อการคำนวณแล้วก็มาดูที่หน้าตรงนี้เลยนะครับหน้าตรงนี้ก็คือจะคำนวณภาษีออกมาให้นะครับเงินนั้นทั้งหมด2ล้านก็จริงแต่เกิดอะไรขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายที่หักไปเนี่ยทั้งหมดมันคือล้านห้าแสนห้าหมื่นหักรถยอนอ์ไปหกหมื่นแล้วก็เหลือเงินได้อยู่สามแสนเก้าคำนวณภาษีออกมาครับแม้ว่ารายได้จะอยู่เยอะนะครับแต่ว่าพอคำนวณภาษีออกมาแล้วปรากฏว่ามันเสียประมาณแค่หนึ่งหมันอยู่่แค ถ้ากดดูตรงนี้ครับจะเห็นว่า3ามแสนเเนี่ยมันอยู่ที่ฐานคิดที่สูงสุดคือ10%เท่านั้นดังนั้นพอคำนวณภาษีออกมามันก็เลยไม่ได้สูงมากมันก็เลยกลายเป็นว่าสำหรับบางคนท,ทำธุรก,กิจเนี่ยรายได้บางทีจะเยอะแต่ว่าพอคำนวณภาษีออกมาจริงแล้วอาจจะไม่ได้เสียเยอะอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าเรามีการหักค่าใช้จ่ายที่ละเอียดแล้วก็มีการหักค่าใช้จ่ายได้มากกว่านั่นเองครับแต่ยังไงก็ตามครับสิ่งสำคัญตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มเห็นละนั่นคือการทำค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ถูกตตต้้้้้้้้ออออออองงงงงแลวววกก็จจจจะะะทททาาาาาาายยยยยััไไไใหมหมมมมรรรรดดดดีีีีี่่่่่่่สสสุุเเเเเพืภษนนนนนถึป นาคด้วยว่าถ้าเกิดเรามีการเก็บข้อมูลที่ดีทําอะไรทุกอย่างดีแล้วเนี่ยวันหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยนจากรูปแบบของบุคคลแบบนี้นะครับไปเป็นบริษัทหรือจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลได้อีกด้วยครับเอาละครับทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับผมสรุปทั้งหมดนะครับสำหรับการยื่นภาษีสำหรับคนทาธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบไหนสิ่งที่ต้องรู้นะครับมีอยู่3ข้อหลักๆข้อแรกก็คือเรื่องของเงินได้นะครับเราต้องรู้ว่าเป็นประเภทไหนพอรู้ว่าเป็นเงินได้ประเภทที่8แล้วเนี่ยมันจะไปเช รใหห้ือเปล่าถ้าไม่อยู่แปลว่าหักได้เฉพาะตามจริงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถหักเหมา60%ได้แปลว่าต้องเก็บข้อมูลรายรับรายจ่ายทุกอย่างให้ดีให้เรียบร้อยแล้วก็ส่วนที่3านะครับเป็นเรื่องของค่ารถยนต์นะครับรายการรถยนต์มีอะไรบ้างจัดการให้ดีนะครับเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก็จะทําให้เราเอามายื่นและคํานวณภาษีได้ง่ายขึ้นครับพอรู้ครบมาสามข้อเนี่ยเอาจริงมันก็คือเบสิกหรือวิธีการคานวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาน,นั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะมีความซับซ้อนหรือยากในแต่ละประเภทเงินได้ที่แตกต่างกกกัันนนนนนไปปปป็หหววงงงง่่่าาาาคคคลลิิิีีุ้้จจจะะเเเออึททํใใรรรรขขื แล้วก็จัดการภาษีในรูปแบบบุคคลธรรมดาได้ดีขึ้นครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กับพี่หนอมด้วยนะครับรวมถึงกดติดตามแท็กบางหนอมไว้ด้วยครับผมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ